ต้อยเศรษฐายิ้มสู้ฉลองวันเกิดอายุ 77 ปี สร้างความตกอกตกใจไม่น้อยหลังจากที่รู้ข่าวของศิลปินแห่งชาติ ต้อยเศรษฐาศิระฉายา ป่วยหนักตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะที่ 4 ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากๆ เพราะว่าทำคีโมอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้ลูกสาวอีฟพุทธิดาก็ได้ออกมาอัปเดตอาการคุณพ่อทำคีโมครั้งล่าสุด มีอาการแพ้และต้องเฝ้าระวังเชื้อลามเข้าถึงต่อมหมวกไต ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา อีฟก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อระบุข้อความว่า Happy birthday the most important guy in my life ปีนี้พ่อก็ 77 แล้วนะคะ รูปแรกนี้พ่อเคยพูดบนเวทีคอนเสิร์ตว่าพอเจอแล้วถึงกับอยากเผาทิ้ง ไม่รู้ว่าสมัยนั้นโพสต์ได้ยังไงแบบนี้แถมตัวผอมได้ขนาดนั้นอีกด้วย อีฟไปขุดมาได้ยังไงก็ขุดมาจากเน็ตนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะยังไงคุณพ่อก็เป็นที่หนึ่งในใจลูกเสมอ พ่อที่เป็นต้นแบบในเรื่องการใช้ชีวิตการสมถะถ่อมตัวแต่มุ่งมั่น และประสบความสำเร็จขยันรับผิดชอบ รักครอบครัวและไม่ให้ร้ายใคร รักงานรักแฟนๆรักเพื่อนร่วมงานนี่แหละค่ะพ่อที่ลูกภูมิใจ ใครก็ว่าอีฟไม่สวยเหมือนแม่หน้าเหมือนพ่อ ไม่ต้องสวยเหมือนแม่แต่ได้ดีแบบพ่อแม่ก็พอใจแล้ว รักพ่อมากๆนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้พ่อของลูกคุณตาของหลานสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขทุกเมื่อเชื่อวันหายจากโรคภัยด้วยเถิดต่อมาอีฟก็ได้โพสต์ภาพในขณะที่ตัวเองนั้นได้ไปทำบุญอวยพรให้คุณพ่อระบุเอาไว้ว่า วันนี้มาตักบาตรวันเกิดแทนพ่อ เพราะว่าตอนนี้พ่อยังอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากให้คีโมไปเมื่อวันที่ 30 แล้วหมอให้ดูแลที่โรงพยาบาลก่อน ยาขาวนี้แรงจริงๆ พ่อค่อนข้างแพ้หนักมากและก็ค่อนข้างเพลีย แต่พ่อน่ะเป็นนักสู้ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้แล้วพ่อก็จะกลับมาสดใสและแข็งแรงกว่าเดิมนะจ๊ะ ขอให้พ่อทานข้าวเยอะๆจะได้สู้กับยาได้ เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ จากนั้นก็ได้มีการเผยคลิปสุดอบอุ่นฉลองวันเกิดระบุด้วยว่าแม่แม่กับป้าป๋าไปรับคุณตากลับบ้านตอนบ่ายนอนหนึ่งตื่น สดชื่นมาเป่าเค้กยืนเย็นได้ ขอบคุณเค้กอร่อยๆจากพี่วูดดี้ Thank you so much and give ผู้เป็นลูกสาวพ่ออีกคนหนึ่งขอบคุณมากๆ ในทุกๆอย่างที่ให้พ่อ ขอบคุณพี่บีที่ไปเฝ้าพ่อแทนในรอบที่ให้ยา เนื่องจากกิฟกับต้นและเด็กต้องไปต่างจังหวัด ขอบคุณบุญใดๆที่ก็ให้พ่อและครอบครัวเราสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร และผู้ที่เปรียบเสมือนญาติโยมของเราทั้งหลาย อีกทั้งคนที่รักและปรารถนาดีกับพวกเรามาโดยตลอด พ่อยังทานไม่ได้มากแต่ยิ้มได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพร ขอให้ทุกพรที่ส่งเข้ามาไปหาคนส่งร้อยเท่าพันเท่า ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆ